เล่นเหี้ยอะไร
ร่อยเนี่ยเด้ ร่อยนะต้นนะ
สู้กับเรีย
เอ้าเปิดดิก้าวเปิดดิ
โอเคก็กระสุนนี้ผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในการเอมครับ
โคตรเทพ
ไปแล้วอยู่ไม่อยู่กันในช่องเทพไทยทีวี
อืมเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ไม่วันนี้วันนี้วันนี้อยู่กับเอ่อยาสีฟันนะผมรับหน้าที่แทนไอเทพนะผมเพราะไอเทพไม่ว่างนะ
ยาสีฟัน อุ้ย
แล้วก็วันนี้เราอยู่กันในแบบอะไรเอ่ย
Hospital two
นี่เขียนอยู่ตรงนี้เลยผมแล้วตอนนี้ไม่มันไม่ใช่บล็อกวาเรียนะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันบล็อกอะไรเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเราก็สนไม่ได้ด้วย
ไม่เห็นเอ้ยสวัสดีครับ
ซึ่งตอนเข้าแรกๆมีปัญหาเหล็กนะผมโอเคเรามาอ่านเลยดีกว่าเนี่ยแบบสร้างโดย
แขกรับเชิญพิเศษนะผมคุณ
พิกับบี้
แขกรับเชิญพิเศษนะผมคุณนุนะครับผมนะไม่ได้
เข้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เล่นกับเรามาสองเดือนกว่าแล้วแต่เขาไม่ได้เล่นนะผมเขาเข้าไม่ได้นะ
อ่านว่า อ่านว่าอะไรไม่รู้ พิกับบี้ป่ะเออพิกับบี้
มึงจะแย่งกับพูดทำไมเนี่ย
แล้ว ไปดูฮอนฮอลเลอร์หนึ่งนะผมเขามานะผม
เออคนเดิมนะผมคนเดิมจาก map Hospital Hospital แบบที่แล้วเลยนะผม
กด play นะ
ตอนมา
พิกาบี้
ก็เดี๋ยว get my map in M C P E D L นะผมสามารถโหลด
ทวิต
map ได้ในในเว็บไซต์ ดี แอล ของเขานะผม
แอดทวิตเตอร์พิกาบี้
แล้วก็ YouTube แล้วก็ Facebook นะผมอันนี้ดูตามนี้ได้ผมไปติดตามเขาได้
พิกาบี้พิกาบี้พิกาบี้นี่ชื่ออะไร
แล้วก็ เอ้ากดหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้นุกด
มันบอกให้กูกด
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นุกด
มันเอามาให้กูกด
พิกาบี้
สนุกเลยมึง
กำลังอ่านอยู่เลย
เอฟเฟก
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ไอ้นุกดทำไม
เอ้ยกูไม่เกี่ยว
นี่ไงกดทำไมมึง
เอ็ม ซี ดี แอล
ไม่เกี่ยวนะ
อะไรวะ
Hospital สอง
นั่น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 คอมมานพังเลยอ่ะเอ้าเอ้าพัง
อ่ะฉัน
อุ้ยเฮียตกใจเลยสัตว์
เลยอ่ะ
ไม่
ยังไม่ทันอ่านเลยเลยยังไม่รู้วิธีการเล่นเลยแล้วไม่
อะไรวะเนี่ย
สนเล่นมาเลย
โคตรเท่เลยเว้ย
มึงสนมากเหรอไอ้สัสอะไร อะไรขี้
กูไม่เกี่ยว
อุ้ยคาเมล่าเฮ้ยโคตรเท่
เฮ้ย สุดยอดกล้องไอ้เหี้ย
ดูดิ
กล้องกล้อง
ว้าว
แล้วเราเห็นหมด
โอ้พวก
มืดไป
เลยด้วย
มึงถือพวกมึง
เลยนะ
เห็นหมดเลยด้วย
ถือไม่เห็นหมดเลย
อ๋อทำให้เล่นด้วยกันได้ไง
แต่ภาคแล้วเล่นไม่ได้
ถือดิถือดิ
ภาคแล้วใช้ไม่ได้
ถือสิ มันเป็น night vision เหรอหรือยังไง
โอ้ มันเป็นธนู
ธนูเหรอ
ใช่ มันเขียนว่า power
หา
Power
พับโก
โอเคเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะผม
มึงมันมันมันไอ้นี่ไปอ่ะปิดดิ
โอ้มันมืดมากเลย
ปิดดิปิดดิปิดดิ
ฉันใช้นี่แหละ
ฉันใช้คาเมล่าดีกว่าอย่างนี้
ดูผ่านหน้าจอนาย
ต้องไปที่
ไม่อยาก กูลบได้ไหมเนี่ยกูไม่อยากได้อะ
ไปที่
มันไม่เท่
ต้องไปที่ลิฟต์ต้องไปที่ลิฟต์ว่ะเขาบอกมันบอกให้ไปที่ลิฟต์
Go to evil you
เปิดสักบาน
ลิฟต์นี่ไงลิฟต์
โอ้โหเสียงเพลง
สิเพื่อน เปิดสักบาน
แป๊บนึงนะผมขอ
มัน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 ไม่สมจริงอ่ะมันไม่มืดอ่ะมันไม่หลอนอ่ะ
โอ้โห อ่าได้ไม่สมจริงใช่ไหมสัตว์
โอ้ยเหี้ยนี่ก็มืดไปไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่สมจริงไง ฉันต้องการใช้ลิฟต์
ไม่ต้องใส่ตลอดเวลาไง ใส่เพราะอยากจะเป็น
เออ
มันไม่มีเนื้อเรื่องเลยอ่ะเหมือนว่าเราตื่นมาที่โรงพยาบาลไหมเราเป็นคนไข้ปะ
ผมเคยจิต
นี่คืออะไรประตู
แล้วให้เราตามหา generator นะหมูขอให้เราตามหา
Generator
นี่นี่มีประตู
generator หรือ
เปิดทีละห้อง
นี่ด้วย
พลังงาน
เปิดทีละห้อง อุ้ยเปิดห้องนี้เปิดได้ห้องนี้เปิดได้อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
อู้
อ๋ออะไรอ้าวทำไมทำไมทำไมพวกมึงล่องหนกันอ่ะ
เมื่อมันติดสถานะล่องหน
มันเป็นติดสถานะ
มันเป็นตัวอะไรวะนาย
ผีผี ผี
jump scare
นี่นี่นี่มีโน้ต แล้วก็มีริเวอร์
มีอะไรด้วย มีรีเวอร์
ในที่สุดก็มีคนตกใจแล้ว
เขาบอกให้ใช้รีเวอร์ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าต้องการต้องการ generator ว่ะ
สวัสดีนาย ไม่ใช่นายเทพ
Doctor Killer Killer Use
นายนายมี คนตกใจไปหนึ่งแล้วเพื่อน
ใคร เฮ้ยซีรอส
แม่ลั่นเลยเมื่อกี้
Doctor Killer Use
เฮ้ยอยากเห็นมั่งอ่ะโห
แม่ลั่นเลยเมื่อกี้
ตกใจไปหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมยังไม่
อยากเห็นมั่งอ่ะ
หมอฆ่าฉัน
โดนนะ
ไอ้เต็มสองกูเลย
เฮ้ยขอดูหน่อย
เออหมอหมอ
โอ้ยเฮีย
ขอดูหน่อย
จะฆ่า
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขออ่านหน่อยขออ่านหน่อย
โอ้ไปหนึ่งแหลกแหลกแหลก
เฮ้ยมึงอย่ามาแย่งกูดิไอ้เพื่อน
อย่าพึ่งอย่าเดินอย่าเดินกันอย่างนี้ดิเฮียมันแหลก
จำไว้ให้เทพเปิดจอเทพคิด
โอ้ บอกแล้วแบบที่ฉันไม่เคยเล่นฉันจะไม่กรี๊ดหรอก
เทพเทพ ให้เทพเปิดทุกครั้ง
จริงเหรอ
ฉันกรี๊ดว่าฉัน
อืม
acting น่ะ
มึงนำตลอด
ตอแหลไอ้เหี้ย
นำตลอดเวลา
ไม่เห็นได้เลย
เอ้ามันเอามันทับ kill item เหรอ
อ้าว
ใครทำคิวเทพ
อาจจะมันเถอะมันเขียนว่า doctor
หมอ หมอ
doctor kill use
เจ๊เปิดเลย
หมอพยายามจะฆ่าเหรอ
อืมหมอพยายามจะฆ่า
แล้วมีห้องอะไรเปิดได้บ้างอะ
เปิดทุกบานไอ้เหี้ย
ห้องนี้เปิดไม่ได้
มึงอยู่ห้องไหนเจอห้องไหนบอกกูด้วยนะ
ห้องนี้เปิดไม่ได้เหมือนกัน
แล้วแล้ว generator ยังอะ
เปิดด้วย
ยังไม่ได้ เฮ้ยมี <laughs> มีตู้ มีตู้ไว้มีตู้ไว้ซ่อน
Home Sweet Home เหรอ
กูมันต้องมีการวิ่งไล่แน่นอน
โอเค กูจะไม่เปิดใกล้ๆเด็ดขาดกูจะเปิดแบบแบบเฉียงๆ
เสียงอะไร
อู้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ที่แบบแม่งน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ
อันนี้มี
คี
คีสี่หกรูมสี่สิบหก
ที่กับเรื่องอุ้ยเหี้ย
อุ้ยเฮียอู้โคตรเท่
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนที่เปลี่ยน
โอ้โหโอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์โอ้
อะไรวะ
ตัวเฮียอะไรไม่รู้
ไหนวะ
มึงไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วในกล้องเห็นเต็มจอเลยเว้ย
กูกูเห็นไม่ทันเพราะว่าพวกมึงบัง
ไม่เห็นนะแม่งมืดพอดี
นี่กูไม่น่าเอากล้องลงเลยสัตว์น่ากลัวชิบหาย
ห้ามเอากล้องลงใช่ไหม
อ้าวแล้วคีย์ไปไหนล่ะ
ห้องเด็กไอ้เหี้ย
อุ้ยกูเกลียดชิบหายเลยแหละ
เอากล้องลงสิเพื่อน
เขาว่ากูว่าเราเดินเข้ากันทีละคนดีกว่า
ไอ้สมุดสมุดสมุดแล้วก็
แล้วก็มีคีย์ด้วยริเวอร์ริเวอร์
รีเวอร์ เขาบอกห้ามใช้ว่ะ
เอากล้องลง
งั้นเดี๋ยวกูขออ่านหนังสือก่อนนะอาจจะมืดนิดนึงนะ
เก็บไว้
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเอา
ไม่ไม่ไม่กูอ่านนี่ก็ได้นะ
อุ้ย
เอามึงเออมึงมึงอ่านดีกว่าเพราะมันโยนของแล้วมันหาย
He kill my child เออเขาฆ่าเด็กฉัน
ลูก
แกฆ่าลูกของฉัน
ลูกเราเหรอ
ไอคนเมื่อกี้มันสุดยอดมากเลยเว้ยมันเป็นแบบ
ลูกเหรอ
น้องใส่ในกล่องนี้กูจะ
แบบมันพุ่งปุ๊บ
กูไม่เห็น
ลูกเหรอ
ใส่ในกล่องนี้ก็
มึงถ้าเกิดมึงมองกล้องกูจะเห็น
เขาฆ่าลูกฉันเหรอ
กูมองแต่กูมองไม่ทัน
ไม่ใช่ลูกกูกูไม่มีลูกกูเป็นใครก็ไม่รู้
แม่งมืด
ไอ้สัตว์
ก็แย่เทพทิ้งลูกตัวเองอะ
กูเป็นใครไม่รู้ กูตื่นมาในโรงพยาบาลกูนอนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ตอนนี้ตอนเช้า
เดี๋ยวแกฆ่าลูกฉัน
เขาฆ่าลูกฉัน
แสดงว่ามีสามคนแสดงว่ามีลูกสามคนแล้วมีผัวสามคนเหรอ
เทพเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมเทพ เทพ เทพเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
ใช่เต็มเต็มสองตาเลยเพื่อน
แบบมันแล้วมันมันพุ่งเข้ามาด้วยนะแล้วใครปิดประตูไม่รู้ปิดประตูแทบไม่ทันเลย
ไอสัตว์น่ากลัวกว่าภาคแรกเยอะเลย
ไม่เดี๋ยวกล้องนี้ชิบหายเลยเดี๋ยวกูเป็นคนอ่านเองแล้วกัน
เออดีแล้วกูไม่เล่น
อ่า
ดีแล้วกูไม่เล่น
เปิดไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้
อุ้ยเฮียกูไม่อยากเข้าไปเลยว่ะกูไม่อยากเข้าไปเลยว่ะ
อ่าขอเปิดอันนี้นะ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ห้องนี้เปิดไม่ได้
มีบันไดขึ้นบน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสำรวจให้ครบก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสำรวจก่อนสำรวจก่อน
มึงรอก่อนนี่ห้อง
อันนี้ก็เปิดได้
ระวังนะ
เปิดเลยเปิดเลย
กลัว
เปิดอะไรได้บ้างวะ
เอเก้
มี key สี่สิบแปด
ฮะ
สี่สิบแปด
room สี่สิบแปดโทษโทษ
สี่สิบแปด
key
อุ้มคิวพอ
ไอเทพ ไอเทพมึงเป็นคนถือไงเดี๋ยวพวกกูทำหน้าที่นั่นเอง
เอากูกูเหมือนถือกล้องมาถ่าย
สี่สิบแปดนี่สี่สิบสามสี่แปดอยู่ไหนวะ
ดีดิ
ที่มุมมองแม่งใกล้ศาสตร์
เดินหาไปเรื่อย
สี่สิบแปดละ
อันนี้สี่สิบสาม
สามทางนี้อ่ะ
ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้
อันนี้สี่สิบเก้า
สี่แปดอยู่ตรงนู้นแน่นอน
อันนี้ห้าสิบนู่นนู่นสี่สิบแปดนั่นจะอยู่ฝั่งนี้
อ่าสิบเก้า
สี่สิบห้าสี่สิบสี่สี่สิบห้า
ห้าสิบสอง
ห้าสิบเอ็ด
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 อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ห้าสิบสองอยู่ตรงไหนวะ
ดูแม่งทุกห้อง
อันนั้นเหรอ
เดี๋ยวผมจะเรียกว่าชิบหายชายคูด
สี่สิบสิบหายชัยฮูดพ่อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ
โอ้
กู้อะไรวะ
ใช้ได้เลย
เต็มตา
อะไรกัน
กูไม่เห็น
แต่แม่งแต่แม่ง
มีสมุดหน้าสมุดเลย
มันบังหน้ากู
แต่แม่งไม่น่า
แล้วก็มีรีเวอร์เทพเก็บรีเวอร์ได้ด้วย
กูกูอ่านกูอ่าน
มันตัวเขียวๆมันตัวเขียว
เอาสมุดอยู่ไหนอะ
ไม่เขียว
อยู่กู
ไอ้เทพกูอ่านเอง
ไอ้พอเนี่ยมันเขียวแต่มันเป็นสีไข่สี
ขออ่านก่อนดิ
เฮ้ยมันจะมืดเดี๋ยวกูอ่านเองเทพ
ฟ้าอะไรไม่รู้ เนี่ยเลย
He is not good doctor
พอใส่แล้วมันไม่น่ากลัวแม่งเขียวปี
เขาไม่ใช่หมอที่ดี เขาไม่ใช่หมอที่ดี
ก็ต้องไปหาหมอเต็มเลยดิ
หมอเฮีย
หมอโรคจิตไอ้เหี้ย
คือไอ้คนที่มาหาเราเมื่อกี้คือหมอใช่ไหม
เขาไม่ใช่หมอที่ดี
ที่เป็นผีหลอกเราอะ
เป็นเป็นแน่นเป็นอะไรแล้วเป็นคนไข้
นายอะไรอยู่ข้างหลังอะนาย
ว่าหมอโรคจิตแน่เลยว่ะ
ไปไป
ฆาตกรโรคจิตนะใครได้คีย์มั้ง
มึงอะ
ไม่กูไม่ได้คีย์แล้ว ห้องนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้วะ
ห้ามใช้ริเวอร์ทำไม
ไม่ทำไมถึงไม่ใช้รีเวอร์
มีผีมาตามล่าอย่างเงี้ย
เฮ้ยกดมีไว้ให้แหก
หา
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมืด
<laughs>
อาจจะสนใจสักหน่อยก็ไม่ได้โอ้
เขาบอกห้ามใช้ริเวอร์ใช่ไหม
ไปไปไปกันดีกว่า
เฮ้ยบอกห้ามใช้ริเวอร์
เขาไปไหนต่อ ขึ้นข้างบนใช่ไหม
ไอไอห้องนี้มันขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เอออยู่อยู่ไหน
แล้วมึงอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่อยู่ทางโน้นห้องห้องอยู่ทางโน้น
ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อยากจะซนใช้รีเวอร์สักหน่อยนี่นี่
นี่เดินอ้อมไปทำไม
ห้ามใช้ริเวอร์กดมือให้แหกจำไว้
โอ
ขึ้นเล้ยนะ
ขึ้นไปทีขึ้นไปทีละคนขึ้นไปทีละคน
โอ้ อุ้ยเหี้ย
ฉันต้องการสามรีเวอร์เพื่อได้ generator
กูได้สามอันแล้วเออได้หนึ่งไอ้เว้ยอันเดียว
เหี้ยนี่นี่นี่
กูมีสองอันโยนมาให้กูเลยไม่โยนไม่ได้ต้องใส่กล่องเดี๋ยวหาย
ใส่กล่องใส่กล่องนี้ นี่ครบแล้วไอ้ควาย
โอ้ยไดเด็ก
บอได้เด็ก
แล้วไงต่อ
นี่มีอะไร
อ๋อใส่ไปในนี่เหรอ
ใส่ไปเลย
อ๋อต้องวางเอ๊ะกูมองไม่เห็นใครถือกล้องให้กูหน่อยดิ
มามากูถือกูว่าง
ไปใส่ในกล่องไปใส่ในกล่อง เดี๋ยวกูเป็นคนถือเอง
ให้นายถือดินายมันว่างไม่ใช่เหรอ
อ่านายถืออ่ะอยู่ใน
เฮ้ยโยนมาหาไม่ใช่เหรอ
โยนไม่ได้
โยนไม่ได้เดี๋ยวมันลบเลยนะ
อ่ะโยนอยู่ในกล่องอ่ะ
มืดชิบหายอ่า
อ่ะ
ขอให้วางสามอันเอ้ามึงจะ
ถือสิ
เหงาเหรอ เอ้าทำไมวางไม่ได้
ก็ค้างเปล่า
ต้องสวายโวอ่ะเอ้ยแก้ว งั้นเอากูคนเดียวแล้วกันนะที่สวายโวอ่ะ
เฮ้ยนายถือกล้องดิหยอกหยอก
โอ้ย
ทำไม
เรื่องเยอะจริงๆอะมึงเนี่ย
หนึ่งสองสามแล้วไงต่อกด อุ้ย
อืม
เราต้องไปใช้ลิฟต์นายมาให้กูถือกล้องเหมือนเดิม
มาอยู่ในกล่อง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 
ใส่อยู่ในกล่อง
เราไปเราต้องใช้ลิฟต์ว่ะ
มืดปึ๊บ ไม่มืดขนาดนั้น
ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไอ้นี่ไฟมันติดแล้วมันสว่างกว่าห้องเนี้ยใช้ได้เลย
โอเคโอเค
แต่ข้างล่างอะมืด
เปิด
ว่าไม่ไว้ใจข้างล่างว่ะว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเว้ย
ไป ค่อย
ขากลับมันต้องมี
ค่อยๆเดินลงค่อยๆเดินลงค่อยๆเดินลงกันไป
ขากลับมันต้องมี
ว่าเราไม่ได้ไปลิฟต์ดีๆแน่ๆเลยเว้ย
ลองถอดกล้องสักครั้งสิ
ถอดกล้องก็ชิบหายดิ
ไม่
อ๋อก็ไปกันสิไปกันสิ
เอาเดินก็เดินไปดิ
เพราะ
รีบเปิดเรียบร้อย
อยู่หน้าลิฟต์ลองถอดกล้องดิ
ถอดกล้อง
เปิดแล้ว
รีบเปิดแล้วเข้าไป
มีอะไรไม่ชอบมา
ถอดกล้องถอดกล้อง
ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บมันมานะ
ไอเทพเข้ามาสิ
ถอดกล้อง
กดปุ่ม
กดปุ่ม
ลิฟต์ตกเหรอวะ
โอ
มาอยู่คนละมุมรีบอยู่คนละมุมรีบด้วย
้
เฮ้ยแต่กูชอบลิฟต์แบบนี้เลยมันเท่ดิ
ไม่มั่นใจเลย เออ
อืม
teleport หาพ่อมึง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ซับซับมึงเร็วมากไอสัตว์อ่านไม่ทันเลย
ไม่ทันไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Have to go ด้วยโอ้ย
อ๋อ checkpoint save อะไรอะไรของมึงเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขออ่านก่อน
มี checkpoint save
ขออ่านก่อน Doctor with to
มีตายเหรอ
หา
try to kill you หมอคนหมอคนพยายามจะไล่ฆ่าคุณ
หมอคนนั้นพยายามจะฆ่าฉัน
The
พยายามฆ่าคุณ
The on the only
Only thing thing
ตรงไปเลย
ให้หนี
you can do is
หากเจอ พยายามหนี
to run and hide ถ้าเกิดเจอให้พยายามหนีและซ่อน
แต่กูวิ่ง
ซ่อน
ว่าแล้วถึงว่าทำไมเขาไม่ใส่ยาสโลมาให้
ใส่เลยนะ
ไม่มีใจน้ำสแกนอย่างเดียวแล้วว่าว่ามีเลือกเลยวิ่งแล้ว
หาตู้ไหม
อย่าแยกกันดิ
ไม่อย่าอย่าซ้อนกันดิ
อย่าแยกกันดิ
หาหาตู้ก่อนไหม
อย่าซ้อนกันดิฮัลโหล
อย่าแยกกันดิ
ดูดิมีตู้ไหมแถวนี้
คือไอ้ยี่นี่อย่าซ้อนกันไอ้ยี่นี่อย่าแลกกันสมมติจะให้กูเอายังไงวะเนี่ย
มามามาใครจะแยกใครใครกล้าพอมึงก็ไปคนเดียว ส่วนส่วนใครอยากมามากับกูหน่อย
นายลุยเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
นายลุยเลย
ปล่อยกูไว้คนเดียวอ่ะ
นายดูของดีบีว่า
คนตากล้องสองคนจะไปด้วยกันไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
เออ
โง่นี่ไงที่ซ่อน
นายงั้นมึงอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
<laughs> โชคดีนะ
นายลุยเดี่ยวเลยลุยเดี่ยว เลย
See you again next day
มีกูดูอยู่ด้วยมีกูดูอยู่ด้วยไม่เป็นไร
เรียบร้อยในล่ะ
กูดูอยู่ด้วยคนเฮ้ยมีตู้ด้วยหันหลังอ่ะข้างหลังมีตู้ด้วย
เฮ้ยอะไรอะรีเวอร์อีกแล้วเหรอ สวิตช์กูยังไม่อยากกดเท่าไหร่ว่ะ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยได้
สัตว์เอ้ย
อ่าอ่า
ใครตาย
เข้าเข้ากูกูเข้าห้องมาเจอเลยเว้ยเข้าห้องมาปุ๊บเจอแม่งเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเดินออก
อ๋อ
เข้าห้องเลยเลี้ยว
มายัง
ไม่ไม่เดินกูเดินเข้าไปคือเดินเข้าไปในห้องแล้ว
ขวา
คือถ้าเจอมันแพ้ทันทีเว้ย
มันกูเจอมันเลย มันใส่ชุดสีขาวๆระวังนะ
มีตู้ด้วยสามตู้
ซอมบี้ว่ะ
ห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้นายตามมาตามมาอุ้ยเหี้ย
นั่นไง
อ้าวอะไรอะอะไรอะ
ใครเจออะ
กูโดน
เออ
กูโดนตี
อ้าวประตูเปิดแล้ว
มันมันเดินเรื่อยๆมันเดินเรื่อย
กูกดสวิตช์แล้วมันบอกว่าประตู a door is open มันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ๆเย้ย
อย่าได้หนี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 
สะเดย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 
นี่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 
นี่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  มันมีที่ซ่อนอยู่อ่ะมันมีประตูซ่อนอยู่
มันมี
นี่ไงนี่ไงเหมือนแอบตู้อะ
มี
อารมณ์เหมือนมึงเล่นเล่น Home Sweet Home อะ
มันมี มันมีตู้
เนี่ยมีตู้ที่แอบอยู่
เฮ้ยน้ำอยู่ข้างหลังมึง
กูอยู่ในตู้น
ตู้ตู้หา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 ตู้นเข้า
<laughs> กูอยู่ในตู้น
ไอ้เด้เปิดตู้น
ตู้น เข้าตู้น
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ได้เข้าด้วย
เข้าตู้น
ปิดดิปิด
ปิด
ปิดดิ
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 เข้ามันเข้าได้คนเดียว
อยู่ไหนกันวะ
เข้าได้คนเดียว
อยู่ไหนกันวะ
เข้าได้คนเดียว
อยู่ในตู้น
อยู่ในตู้
ทำไมพวกมึงไม่มีชื่ออะ
ของกูพวกกูล่องหนอยู่
ล่องหนอยู่
จับมือครับผม
เขาตู้น
ล่องหน infinity ด้วยเหมือน
เขาต้องหนตลอดกาลเอาทำไงอะ
เหมือนโดนเจอจะ infinity มั้งล่องหนอ่ะ
อยู่ในตู้อุ้ยอุ้ยมีร่องให้
เขาตู้
เออไม่ไอ้ไฟดับไปสัตว์
ส่อง ไอ้เทพมึงเลิกถือเหรอ
มัน
ไม่มีร่องให้ส่องด้วย
มันมันไม่ค่อยมืดนะข้างล่างนี้ไม่ค่อยมืด
ไม่มีร่องให้ส่องด้วยไอ้สัตว์เหมือน Home Sweet Home เลย
ไม่ใช่มืดหรอกไอ้เทพมันมืดมากเลยเว้ยไฟคลิปเนี่ย
ไม่ใช่มีมีร่องให้ส่องด้วย
มองไม่เห็นเลยเว้ย
อุ้ยพ่อมึงไงซะ
ไอ้เหี้ยจำสแก
ไปไกลกู
ใครได้ยินเสียงคุณเทพชัดเจนเลยนะครับผม
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันมีร่องให้ส่องอยู่ที่หนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมันตามมาเลยอ่ะมันมัน
เมื่อกี้มันเป็นแล้วพวกกูโดนด้วยนะประเด็น
ใช่คือมันคือมันตามมาอะไรกูกูไม่น่าออกจากตู้เลยอ่ะฮ่า
สังหารหมู่
ไป เดี๋ยวมันแต่มันซ้อนกันมองไม่เห็นนะมันทีพีทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สัตว์เอ
สังหารหมู่
้ย จะไปกดสวิตช์ใหม่
มันคือการสังหารหมู่
แล้วกูจะรีบแอบ
แอบที่ไหนอะมันแอบได้คนเดียวอ่ะ
มันต้องคนละตู้เลยเว้ย
แล้วมันมีตู้มันตู้เดียวอ่ะ
ไม่มีตู้อื่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อแอบคือเราจะได้ล่องหนเว้ยมันจะมีแถบเราจะได้ล่องหนเว้ย
ไม่หันหลังไม่หันหลัง
แอบอยู่ตรงไหนอ๋อเนี่ย
ไปตรงเมื่อกี้
แถบอยู่ในตู้น่ะเราจะได้ล่องหนเลยเว้ย
อ๋อ
อ่ามันไม่เห็นกู
โอเคนายนี่เจอเจออะไรไม่รู้
อย่ากดกูกดไปแล้ว
คืออะไรวะ
จำได้ว่าเห็นตู้นี่ไง
พอดี
A door is has open เราต้องไปทางประตูประตูมันอยู่ไหนอะประตูมันเปิดแล้วอะ
เอาละงานแสดงจะเริ่ม
ลองหนอยู่มั้ยเอ้าเอาเทพอย่าออกจากตู้ไอ้เหี้ย
อ้า
ออกจากตู้หาพ่อ
เฮ้ยกูได้หัวมันมา
ไหนวะ เฮ้ยใส่ที่ใส่ที่ลองใส่ดิลองใส่ดิ
มึงหยิบมาทำที่อะไร
ไอ้เหี้ยมันใส่ไม่ได้ใส่ได้ปะ
นี่กลายเป็นหัวฟักทอง
เออมันกลายเป็นหัวลูกซอง
มึงหยิบมาทำไม
เฮ้ยมันเป็น snowball อีกแล้ว ไม่ไม่เมื่อกี้มันตอนมันหลอกกูมันขึ้นให้อีคลิปกดอะไรออกแล้วกูลองกดดูแล้วกูได้หัวมันมา
เสียงล็อกใจ
แล้ว
โคตรเหี้ยเลย
แล้วมึงเอามาทำไม
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆไอ้นาไอ้เหี้ยเทพ
เอ้า
มึงเอามาทำไม
เฮ้ยมันอยู่หน้าลิฟต์เลย
มึงเอาหัวมันมาทำไม
อะไรแล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วมึงไปออกตรงนั้นทำไม
กูนี่อยู่กู กำลังเช็ค
ประตูเปิดแล้ว
ที่ไอ้ที่
ของอยู่
อย่าไปทางนี้กูจำได้มันเกิดทางนี้
ไปทางไหนกูควรไปทางไหนน่ะ
มันมันไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ขวา
ไปพวกแม่งแล้วกูไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งแหลกเลยนะเจอสับตีนแตกเลยนะ
ตรงไป ซ้าย ซ้าย ขวา
ที่เปิดไม่ได้ด้วยประตูล็อกไอสัตว์
นั่นแหละ
เนี่ยกูเจอมันห้องแรกเลยแหละ
อันแน่
โอ้เสียงร้อนหลอน
โอ้ ห้องนี้ ห้องนี้เป็นที่จุกปะ
นี่
ไม่มี
ต้องเข้าลงไป
จูออกอย่างเดียวอ่ะ
โอเค
ต้องเข้าทางนี้สินะมันน่าจะมาไม่ได้มันน่าจะมาช้า
อืม
อ๋อมันมี
แน่ใจ
คือไอ้เหี้ยกูกดได้หัวมันด้วยไอ้เหี้ย
ร่อง
เข้าแล้วนะ
เอ้ย
มีชุดปะวะเอาชุดหนึ่งมาด้วย
ของของดูของดูของ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
ว่ามันแบบผีที่มันมากเลยนะแบบนี้
ขากัดเลย
ตู
กูนู้น่าจะเล่นด้วยนะสนุกดี
อ๋อนี่ไงประตูที่เราเปิดไว้มันจะกูกดสวิตช์ไงมันเลยเปิด
ระวังนะระวังนะ
กูเป็นผู้ชมที่ดี
checkpoint แล้วอ่ะ
รู้แล้วทำไมมึงมี checkpoint ให้
พี่ตูน เข้าตูนก่อนแล้วกันกูได้ยินเสียงมัน
เออ
มีอยู่ตู้เดียวด้วย
เออพวกกูจะได้ลองหนด้วยไอ้เหี้ยออกจากตู้หาพ่อเอาพวกกูไม่ลองหน
เออ
เอ้า
เรียบร้อย
กูไม่ได้ออก
กูไม่ได้ออกกูอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไกลนายอ่ะ
ไม่ได้ออกกูเหยียบแล้วเหยียบตู้นแล้วเดี๋ยวกูเข้าตู้นอีกรอบนึง
เรียบร้อย
มึงเข้าแต่พวกกูไม่ได้ดิ
เออพวกกูไม่ได้เข้าอ่ะดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
หาตู้ไม่เจอ
หาตู้อื่นหาหา
โอ้เจออีกตู้หนึ่งแล้ว
เจอตู้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตู้น
ไม่ต้องไอ้นายกูเอง
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นาย
ตู้น เรียบร้อยตู้น แยกตูน
แย่งตู้น
เข้าเข้าได้คนเดียวจริงเหรอ
จริงมันได้คนเดียวนะเกิดเข้าสองคนมันจะปิดประตูไม่ได้มันเป็นเหี้ยกูกดปิดประตูไม่ได้มันซ้อนกันอยู่
ร่อยร่อยนะตึ
เขาตูน
ไอ้นายอยู่หน้าตู้มันถอดหัวคลองไม่ได้เหรอวะ
แล้วกูถามหน่อยว่ามึงเลิกถือกล้องทำไม
เขาตูน
เฮียกูไม่อยากพวกมึงอยู่ไหนมาหากูก่อนกูไม่อยากอยู่คนเดียว
นายแอบในตู้ไว้แอบในตู้ไว้เฮ้เขาชี้โทม
กูไม่รู้เลย
นี่มัน Home Sweet Home แล้วนี่หว่า
กูล่องหนแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่คนเดียว
คือกูเจอคนแรกเลยเว้ย
รอยนะเต้นนะ
กูจะได้วิ่ง
อุ้ย เหี้ยตกใจหมดเลยใครวะเนี่ย
วิ่งไปอยู่ดีหันขวาไป
กูเนี่ย
นายนายคุณจะได้
เฮ้ยนายลองกูไม่เชื่อหรอกว่าเข้าตู้มึงเข้าไปก่อนนะมึงเข้าไปก่อน
วิ่งตรง วิ่งตรงไปหันขวาปุ๊บเจอเลย
แล้วลองเข้าไปดูติดได้ปะติดไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็จบแล้วโธ่
โถ่รอยนะเต้นนะ
โอ้
ไอ้เชี่ยแล้วมึงเปิดทำเหี้ยอะไรนู่น
แล้วจะเปิดไงอ่ะ
แล้วเปิดไงอ่ะ
ไอ้นายออกมาเปิดดิ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ
ออกไม่ได้ว่ะ
ออกไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตามหา
อยู่ด้วยกันได้แต่ออกไม่ได้ว่ะ
ภารกิจตามหาเพื่อน
เหี้ยเดินไปจ้าเอ๋ชิบหายแล้วมึง
แม่นายเห็นชื่อมึงแล้วเห็นชื่อมึงแล้วเปิดให้หน่อย
มันเข้าไปทำไม
ยัดสาม
ซ้อนสามไง
ซอสสามเลยเหรอ
ตุ่นเยอะชิบหายเลย
มีตู้น
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เจอตู้นสามตู้นแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หา trigger box ไม่มีแล้วปะวะ
มันต้องมีอะไรบ้างสินะ
มีผีดิ
เรื่องหัวพวกทองมาไม่อยู่
ไม่มีอะไรหรอ ไม่มีอะไรจริงเหรอ
กูขโมยกี้ขโมยหัวผีไม่ได้ไอ้สัตว์ <laughs> โคตรเหี้ยเลยเว้ย
วอลลินทอนมีผี
คือกูขโมยหัวผีแบบดึงหัวผีโคตรฮา
เฮ้ยกูดึงหัวพระทองได้เป็นล้านเลยเว้ย
เออกูดึงหัวผีได้
เฮ้ยกูเจอทางแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ทางสีเลือด
รอด้วยเซ่ โหเลือด อย่างชอบ
ทางสีเลือดเปิดไปจ้าเอ๋
บ้าโอ้ยเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
ไม่ได้ต้องหาสวิตช์อีกแล้วเหรอ
พี่ล็อก
แล้วก็จะจ้าเอ๋เหมือนเดิมใช่ไหม
เข้านี้ได้นี่
เออ
เฮ้ช่องแอร์เหรอหรืออะไร
ช่องจุก
ช่างแอร์
ก็ตรงนี้เปล่าวะ
หืม
ช่างแอร์คืออะไร
ประตูเดิมมาล็อกทั้งคู่เลย
ผมไม่เล็ก
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ผมไม่เล็กนะครับ
เชื่อไงในตำนาน
ต้องมีกุญแจอ่ะมีกุญแจป่ะ
ผมไม่เหี่ยวนะครับ
เฮ้ยกูเจอกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ขี้เฮ้ยเสียงมันเสียงมันมา
เสียง มันอยู่แถวนี้
ท่องไปในโลกขาวและดำ
ขาวและดำ ก็เพราะเธอ
ขี้ดิ อ๋อวางขี้ดิ อ๋อ
เต้งไฟฝั่งหนึ่งเปล่า
ประตูนู้นประตูนู้น
เสียงมันแถวนี้ไม่อยากไปเท่าไหร่เลยวะ
ไม่อยากสวยเท่าไหร่เลยวะ เย็ดไหม
ขี้ ขี้ฮี
ยามสายลมช่วยโ
เดี๋ยวกูรอ
เปิดได้เลยซาด
อบพัดเธอ
ลองเปิดอีกกุญแจนึงป่ะ
สาระมันบอกคีย์อะไรอะคีย์คีย์ห้อง
มันเขียนว่าขี้เฉย
มันต้องหาอีกห้องนึงหรือเปล่าแล้วไอ้ห้องนึงมาขายเนี้ยเพราะเกมนี้มันเพราะเกมมันช่างยุ่งยากเหลือเกิน
หืม
ไม่ได้ไม่ได้
เสียงอะไร ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้
ระวังเจอนะนาย
ไปแล้วจ้าแล้วจ้า
เขาตูนเนี่ย อยู่ในตู้น
แอบตู้นกันอย่างเดียวเลย
กูอยู่ในตู้น
ตูน
ไม่ได้ เดี๋ยว
<laughs> โอเคโอเค
ไอ้เข้ามาแล้วออกมันไม่ได้นะสองคนเข้าแล้วออกไม่ได้นะ
เดี๋ยวให้คนหนึ่งมาเปิดไง
โอ้ย
เธอไม่มีทางหนีจากโลกวิญญาณน
นี่จากโลกวิญญา ณนี้
ี้
เสียงมันสุดยอดไปเลยนะฮะ
อุ้ย หัวฟักทองไอ้สัตว์เอ้ย
จำแก่ ว้า
อะไรอะกูอุตส่าห์หลบอยู่ในตู้แล้วนะ
ไม่มีเลย มันไม่มีหัวเพราะอะไร
มันเฝ้าห้องห้องนึงอ่ะกูเห็นอยู่กับตาเลย
มันมันไม่มีหัวเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกูโดนกูดึงออกมาแล้วนี่ไง
ดึงหัว
เดี๋ยวเรามาทางผิด
เอาไปคืนมันด้วย
เราต้องไปทางนู้น
คืนไม่ได้ไม่รู้คืนยังไง
เพราะตรอกกูก่อนใช่ไหม
มันจะมีห้องนี้มันเฝ้าอยู่กูเห็น
ดีกับมันดีคุยกับมันคุยกับมัน
เฮ้ยวันนี้ลูกฆาตกรฆ่าผม
มันไม่คุยอ่ะมันต้องคุย
คือมันไม่มีหน้านะผมเพราะผมดึงหัวมันออกมาแล้วนะครับผม
จริงดิ
ก็ก็กูก็มันมีให้กดอีคลิปอะมันเป็น armor stand ใช่ไหมล่ะ มันเป็น armor stand ก่อนเหรอ
มึงไปดึงหัวออกทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
คือมันกดอีคลิปไงกูคิดว่าเฮ้ยมีอะไรกูกดกูลองกดดูปุ๊บกูได้หัวมาห
มันเฝ้ามันเฝ้าอยู่แถวนั้นน่ะแล้ว
ัวมันอะไร
หายไปแล้ว
กูจะเปิดกุญแจยังไงอ่ะ
หายไปแล้ว
เอาหัวไปคืนมันผมจะอารมณ์ดีขึ้น
โอ้มันไม่
หายไปแล้ว
skin มัน bug เป็น
หายไปหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
เป็นฟักทองไปแล้วอ่ะ ไอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 
นั่นน่ะนายมึงไม่หนีวะ
กูเจอเลย
เฮียกูหนีทันไอ้สัส
เรียกไม่เป็นเหรอ
มันหนีได้เลย
เอาหัวไปคืนมันเร็วเผื่อมันจะอารมณ์ดีขึ้นและคืนดี
กูจี้ใช่ไหมครับไม่เก่งเว้ย
มันออกจากห้องนั้นแล้วทุกคน
เจี๊ยก เดอะเจี๊ยกเจี๊ยกเดอะเจี๊ยก
เอาหัวไปคืนมัน
ห้องนี้ใช่ไหม
หัวขึ้นมันแม่งอะเนอะ
อ๋อเหี้ยติดเหี้ยเลยนั่นไงอาหา
เผื่อมันจะอารมณ์ดี
อ้าอ้า
พ่อมึงเหรอไอ้สัตว์เอ้ยออกได้เหี้ยแล้วไง
เมื่อกี้เอ้าเอ้าตอนแรกมันออกไปวิ่งหายนายไป
แล้วก็กลับมาที่เดิมไง
แล้วนะแล้วมึงก็เสือกให้มันไปตบอีก
มันเฝ้าอ่ะโอ้โหไม่มันเลย
ฆาตกรเฝ้า
เกมกระจอ
มันอาจจะว้าไปแล้วก็ได้นะตอนนี้
ฆาตกรเฝ้า
ดูดิ
แอบชิปดูนะจ๊ะ ไม่มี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 
อยู่ ไม่มีเร็ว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 
แอบกดเช็คอยู่นะจ๊ะ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้เปล่า โอ้นี่ไงนี่ไงนี่
ห้อง ห้องคนตาย
เปิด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 
ได้ยินเสียงมัน
เปิดสิ
เปิดสิ ไอ้นาย โอ้ผมตายก่อนได้แล้ว
มันก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดตรงนั้นน่ะแหละไอ้เหี้ย
หัวใจกู
ตะโกน
เสียงเจอคนนี่โอ้โหเด็กสุดยอดเลยทีเดียว
สุดยอดไปเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ย ตะโกนอัดหูกูอีก
เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มึงก็อัดกันอยู่ตรงนั้นน่ะแค่
มึงจะแหกปากกับเหี้ยอะไรกูตกใจเสียงมึงเนี่ย
ก็ ก็มึงเอากล้องลงกูมองไม่เห็นมันอ่ะเออ
แล้วมึงจะอ้า
มันแล้วมันมืดอ่ะ สร้างอารมณ์ไงบิ้ว
อ้า อ้ามาแล้วมาแล้ว
บิ้วบิ้ว
อาร์เหี้ยอะไร
เออ มึงอย่าว่ากูอามึงยังอาเลยนะไอ้สัตว์
ตูน
มึงอย่าว่ากูอามึงยังอาเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยห้องที่เราไปเอากุญแจอยู่ไหนอะชิบหายแล้วไง
เดี๋ยวมันเฝ้าหน้าห้องกูอะ
มันอยู่ในตูน
เมื่อกี้กูเจอมันอยู่หน้าห้องเดียวแล้วกูปิดประตูทัน
ไอสัตว์กูกำลังเหวี่ยงจ๊อกช็อกเล่นอยู่แม่งอ้าวกูตกใจเหี้ยเต็มหูกูเลย
อยู่
เมื่อกี้กูไม่ได้อา
<laughs>
กูไม่ได้อาคนเดียวหน่อย
ออก
ยังมีเพื่อนอากูไม่ได้อาคนเดียวเหรอวะ
ไปเอากุญแจเอากุญแจมาให้กู
ไม่รู้เอาเสียงมาจากทางขวาหูกู
มึงจะสุดยอดเลยทีเดียวมึงจะสอนหาพ่อ
เสียงมาจากหูขวากู
ก็เสียงกูดังไงแต่กูไม่ได้อาคนเดียว
ไปเอากุญแจมาให้กู
อยู่ที่ไหนอะคุณใจอยู่ที่ไหนอะ
แม่งตายกันสามคนเลย
ครั้งที่เราไปกันนี้มันมีอยากย่ายจำไม่ได้หรอ
เนี่ยนายนาย นาย
จำไม่ได้
ตอนแรกกูต้องอย่างนี้
เอ็นนี่ประตูทางออกอุ้ยเหี้ยมันเห็นกูมันเห็นกูชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เชี่ย หนีสิหนีสิ หนี
นายนาย
เต้
ออกมาทางนี้หาพ่อเลย
นายนายนาย
ในตู้น
นาย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอทางแล้วอื
ตูนตูน
นายนายนาย
อ
นาย
หืม
ตอนแรกกูอยู่อย่างเงี้ยพอกูอากันปุ๊บ เหี้ย ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยเว้ย
<laughs> ชอบวะ ชอบวะ
เจอกุญแจยังเทปยัง
กุญแจหายเอ้า
อยู่กับใครอ่ะ
กูเอามาแล้ว
อืม
แล้วมันก็หายไปเลย
มึงเปิดกุญแจไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บอกมันบอกแล้วว่าไฟล์หา
อันน่ะโทรศัพท์กูหาย
บอกกูใช้มันบอกมันก็บอกกูใช้กุญแจไปแล้วแต่ทำไมแต่ทำไมประตูมันไม่เปิดอ่ะ
โทรศัพท์กูไปไหน โทรศัพท์กูไปไหนวะ
เอ๊ะหรือมันเปิดทางอื่นวะ
เออ
ลองกดดูดิ
โทรศัพท์กูไปไหนวะเอาอยู่นี่
กุญแจตรงไหน
อันน่ะ
ไอ้ประตูตรงไหน
ตรงแถวที่แถวที่มันเฝ้าอยู่อ่ะ มันมีประตูทางนึงมันบอกใช้ไปแล้ว
ต้องมีหน่วยกล้าตายไปเสียงล่อ
นั่นนั่นมันเปิด
ทุกคนรอแป๊บนึงผมกินน้ำอยู่นะผมนะ
มองซ้ายมองขวานะฮะ
หนับไปแล้วนะฮะ
ก็มองซ้ายแล้วก็มองขวา
เข้าไปเลย
เปิดให้กู
อีก
สัตว์
ด้วยดิเดี๋ยวมันตัวอัดดับ
ไร้ซึ่งความเก่ง
ไร้ซึ่งความเกรงกลัว
เฮ้ยกูกด equip ไม่ใช่เกือบเกือบจะกดกด equip แล้วไอ้เหี้ย
เออกดอีขีขโมยหัวมันได้เลย
ไร้ซึ่งความเกรงกลัว
นายมึงไม่ขโมยหัวมันมาวะ
ไม่ได้เกรงกลัว เกรงใจดีกว่า
นิ่งเลยกูไอ้สัตว์
ไร้ซึ่งความเกรงใจ
มันเฝ้าทางนี้แล้วกูจะทำไงอ่ะ
ยังไงวะ
มันน่าจะตายหาแล้วแหละมันน่าจะไปแล้ว
เอาแล้วทำไงอ่ะ อุ้ยมากับมากับ
แน่
กูยังอยู่ในตู้นะ
มากับกูหน่อยก็ไม่ได้
กูกำลังเดินตาม
กูกินน้ำอยู่อ่ะ มามึงไปทางไหนทางไหนทางไหนเดี๋ยวไป
ไล
ทางนี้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 งั้นงั้นงั้นกูงั้นแล้วจ้ากูบิด
ไกลเทพไป เอาเหี้ยลูกกูเดินติดอะไรเนี่ย
นี่ไง
ไอ้ซีรอสไอ้ ไอ้ซีรอสเหี้ย ไอ้
ไอ้มัน
ไอ้ซีรอสอ่ะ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 
อามันมันอานำสามทีแล้วเรียกกับ
หมาเลย
เฮียเอ
อาตามพอ้ยอาตามอีกกับอาตามอีก
ย
หมาเลย
อ้าที่แม่เนี่ย
อ้า
ไปเลยจ้า
กูอ้อมมันก็ได้
มึงอยู่ไหนกูแอบอยู่ในห้องเว้ย
โอ้โห
โอ้โอ้
ทางกูเลยกูโดน
เกมมันยากกว่าเดิมไหมเนี่ยนะสุดยอดเลย
กูคาดหวังให้พวกมึง
แล้วกูจะออกจากตรงนี้ยังไง
ตอนแรกกูคาดหวังให้มึงกรี๊ดกันตอนนี้กูคาดหวังให้เงียบมากเลย
อู้
กูตกใจเสียง
เนี่ยแล้วใครเปิดเอสเลทุยปิดเอสเล
นั่นนึงนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูลอง
เลิกอาได้ไหม
เสกกุญแจก่อน
อยู่ใน
นายมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
อยู่ในตู้เนี่ย
อยู่มันเห็นกูรับไปแล้ว
แล้วกุญแจมัน
เลิกอาได้ไหม
ยอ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 
คืออะไรอ่ะกุญแจ ไอ้พวกมึงอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวตาย
กุญแจ
ไอ้น่าออกไปแล้วอ่ะ
อยู่ในตู้น
อย่าไปตู้กันก่อนเดี๋ยวกูขอดูก่อนว่ากุญแจมันคืออะไร
กุญแจก็คือกุญแจ
ไม่ใช่มันเปิดประตูเข้ามาเฮ
กุญแจเอามาแทนอะไรวะ
ทำมีอะไรนายเดี๋ยวก็มาหรอก
เฮ้ยมันไม่ใช่ Home Sweet Home ซะหน่อยตามเสียงประตูน่ะ มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่แมนเดินมาอ๋อ
มันก็เกินไป
เป็นโซเชียลมาทำของตกปุ๊บ
เอ้า
ลาที
ไม่มีกุญแจ กุญแจคืออะไรอ่ะ
มึงเข้ามาเสือกเรื่องของกูทำไม
มาซื้อโทนไงตัดโซ่ตัดโซ่
เอ้ากุญแจคืออะไรอ่ะ เอ้าเชี่ยนั่นกุญแจคืออะไรวะ
มาเสือกเรื่องของกูทำไม
คลิปนี้ไม่ไม่มีใครกรี๊ดนะผมมีแต่คนตกใจนะผม
อ้า
แต่ถ้าเกิดคุณเทพ กรี๊ดอะ เทพคนดูอยากเห็นมึงกรี๊ดอะ
เสียงอะไร ใครยิงธนู
กูยิง
ไม่ใช่ฆาตกรยิงธนูได้นี่เฮเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอะกุญแจมันคืออะไรแล้วกูจะเปิดยัง
มาเสือกเรื่องของกูทำไม
งั้นมากูหิวแล้วเนี่ยกูเริ่มหิวแล้วนาย
ไง ไอ้พวกมึง
กูไม่หิว
กูหิวอ่ะ
กุญแจคืออะไรวะ
ก็กินแอปเปิลทอง
ไม่มีเลยไม่มีอาหารเลย
มีแต่รีเวอร์ แล้วไหนคือกุญแจอ่ะ
ไม่มีอาหารเลย
ลูกกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ช่างแม่งบู๊ต่อหน้าผีแม่งเลย
เทพมีอาหารป่าวะ
ไม่มีอ่ะเอาแล้วไหนคือกุญแจอ่ะเอา
มึงกดกุญแจกดที่ไหนมึงกดไปที่ไหน
ไม่รู้ไปหาในกล่องมันมีกุญแจ
อืมแล้วมึงก็ได้แล้วมึงก็ทำอะไรเหรอ
มันเขียนว่าคีย์แล้วมันมันคืออะไรอ่ะมันเอามาแทนอะไรอ่ะ
แล้วอยู่อยู่กับมึงวะล่ะ
อ๋อมันมาแทนดาบดาบเหล็กไอ้ห่าไม่บอกกู เอ้า
ใครเจอ กู
ทำยังไงวะน่ะ
มันเอาดาบเหล็ก
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อเป็นคีย์
เอาเทพไปไหนอ่ะ
อ้าวทาง
ผิดทางผิดทางทางนี้ทางนี้
มีมีมีนี่ป่ะมีเอ็นวิวป่ะ
เอ็นวิวมี
ไม่มี มีเลเวลเหรอ
มีเอ็นวิวอยู่ในห้องเมื่อไหร่เราไม่มีเลเวลนะ ฆ่าผีไม่ไอสัตว์
ครับ
เออได้ก็ดี
เออ น่าสนุกไง
เอาธนูยิงแม่งเลย
มันเป็น armor stand ไม่ใช่เหรอ
ดีเดียว
ก็เอาธนูยิงแม่งเลย
ตีเราทีเดียวนิ่งเลยนะ
เอาธนูยิงแม่ง
อ่ะกูได้กุญแจมาแล้ว
ขว้างหอกใส่แม่งก็ได้
ทำยังไงวะครีเอทีฟเหรอ
เฮ้ยอยากได้ทางไปต่อไหม
รู้เลยปะ
ที เอ็น ที สองสามลูกอะ
กุญแจมี damage นะ
เฮ้ยตรงนี้มีทาง ตรงนี้มีห้อง
damage หกกุญแจ damage หก
ทุกคนตรงนี้มีห้องเทพถือ night vision ดิ
เฮ้ยเจ้า
ตรงนี้มีห้อง
เรามาดูหน้าจอเทพมันเราดูเทพกรีด
ทางออก
ตรงไหนอะ
อู้มันเฝ้ามันเฝ้าอยู่หน้าทางออกมันเฝ้าอยู่หน้าทางออก
ตรงไหนฮะกูไม่รู้
นี่อยู่ดูข้างๆนี้อยู่ข้างๆลิฟต์
กูเห็นแล้วกูเห็นเห็นกูเคยเห็นทางออกอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้เชียละ
มึงจะพามันมาทำไมล่ะปะโท
เออไม่ทันมันมันไม่มันไม่ได้กดตีมัน teleport นี่อยู่ข้างเลยนี่นี่ที่ทางออกอยู่ตรงนี้
นี่หรอนี่หรอนี่หรอ
นี่นี่นั่นแหละ นั่นแหละทางออก เปิดดิ
อ่าดับเลยไฟดับเลยเปิดยังไงอะเปิดไม่ได้
เปิดเลย เปิดดิ
ไอ้สัส
ให้คนถือกล้องสักคนหนึ่ง
ถ้ามึงถือกล้องกันก่อนดิ
นายถือดิ
มันถือไม่ได้ต้องโยนอ๋อต้องไปโอ้โหถ้าโยนมันจะหาย
หากล่องหากล่อง
ก็เดินกลับไปอะนะ
หากล่อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่ะ
เสียงอะไร
ว่าตรงนี้มีบันไดด้วยนะฮะ สัตว์ทุบแม่งเลย
<laughs>
โอ้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ไม่งั้นออกไม่ได้เว้ยสัตว์
มัน survival เหรอทุบได้อะ
จำเป็นนะเราต้องจำเป็น จำใจด้วย
คือคือในคือถ้ามึงติดอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆอ่ะมึงต้องอย่างนี้เลยเว้ย
จำเจ ทุบประตูในความในชีวิตจริงเหรอ
มึงทุบกระจกทีเดียวมึงออกได้แล้ว เอาไม่เอาไม่ไฟกระพริบ
ในชีวิตจริงทุบประตู
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนนี้มีบันไดว่ะ
ขึ้นไปเลย
โอ้ยเหี้ยอย่าซ้อนหน้ากันดิ
ม้วนง่าย
ทางนี้เหรอโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
ดักหน้าไหม
รอดแล้ว
หา
ดักหน้า
มันตามหลังมาระวังนะเดี๋ยวมันตามหลังมา
กดลิฟต์ใช่ไหมลิฟต์ใช้ได้ปะ
นิ่งนอง
ไม่
ใช้ไม่ได้อย่าบอกนะว่า
ใช่อะไรไม่ได้เลยไม่ได้ขอตังค์ใครใช่ไหม
ทางนั้นมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูนี่ประตูนี่ เฮ้ย
เรารอดแล้ว ยังโกงไอ้สัตว์
ทางประตู
แม่งเรานี่แม่งขี้โกงจริง
โอเคนะ อะไรเขียนว่าอะไรวะ
ขอบคุณสำหรับการเล่นโอ้โหดนตรีเพลง โอ้ย
เอาไปให้พ่อมึงฟังเถอะไอ้สัตว์
ทำไมเครื่องกูไม่ได้ยินวะ ไม่เครื่องกูไม่ได้ยินอ่ะ
เอ้ยเหี้ยป้ายเหี้ย
Thanks for watching
ฟัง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 เสียงหน่อย
Thanks for playing แล้วก็แบบบายคนเดิม โอเคครับผมแล้วก็เนี่ยผม
โหคุณนู้ไม่ได้เล่นอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม
ยี ยังไม่มีใครกรี๊ดนะผม
ยีเกน ยีเกนยูดีมีแต่เสียงอ้า
อย่าลืมไปร้อนในกันนะทุกคน
เหี้ย
บ๊ายบาย